หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนาเพื่อชาติไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมแก้ปัญหาสิ่งเสพติดทั้งหลาย ตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติดทั่วทุกไทย
สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับมาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดอุทัยธานีครับในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินซึ่งวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเช่นเคยกับหน้าที่ของนพรัตน์ภูริผลดำเนินรายการในช่วงนี้นะครับในช่วงแรกของรายการนะครับติดตามข่าวจากหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับแล้วก็วันนี้ครับเป็นภารกิจในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมในพื้นที่เป้าหมายของการพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่หน่วยพัฒนาการคือที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการคือที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการซ่อมปรับปรุงทางผิวจราจรลูกรังกว้าง สี่ เมตรระยะทาง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตรครับในพื้นที่ของบ้านน้ำเลนหมู่ที่สี่ตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งผลของการปฏิบัติงาน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาที่หน่วยพัฒนาการที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยพัฒนาการที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเป็นงานซ่อมทางผิวจราจรลาดยางแอสฟัลต์กว้าง ห้า เมตรระยะทาง เจ็ดร้อยสามสิบหก เมตรซึ่งผลของการปฏิบัติงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ บ้านเจโปหมู่ที่ห้า ตำบลหนองยาป้อง อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรีครับ ปิดท้ายกันที่หน่วยพัฒนาการที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ครับ เป็นงานปรับปรุงทางลูกรัง เป็นทางผิวจราจรคสลหรือคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง ห้า เมตร ไหล่ทางลูกรังกว้างข้างละ ศูนย์จุดสองห้า เมตร ระยะทาง แปดร้อยเก้าสิบ เมตรครับ ซึ่งผลของการปฏิบัติงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ บ้านตะโกล่าง ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ เป็นข่าวจากหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ที่ทางรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดิน ได้นำมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับทราบความคืบหน้าของการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินวันนี้คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา